สวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอัปเดตสถานการณ์ Bitcoin แล้วก็ Crypto Currency กันนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วเรามาดูกันนะครับผม OKX ครบจบในที่เดียว ซื้อคริปโตทำ DeFi Copy Trade AI Bot Trading P2P ทดลองเทรดก็ได้ รองรับภาษาไทยเต็มรูปแบบ สมัครผ่านลิงก์ใต้คลิป รับสิทธิพิเศษและกิจกรรมมากมาย อย่าลืมไปสมัครกันไว้นะครับเอาละนะครับผม อันนี้ก็คือจะเป็นในลักษณะของกราฟที่เราเนี่ย ได้เจอกันมาทั้งสัปดาห์นะครับผม ก็มีการพุ่งขึ้นและก็ชะงัก เทลงมา ก็ปรากฏว่ามันก็ยังอยู่ตรงนี้นะครับผมสำหรับ Bitcoin ก็ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ยังถือว่าไม่หลุดกรอบนะครับผมแต่ตรงนี้มันก็ลูกผีลูกคนนะเนาะ ถ้าในวันนี้ มันอาจจะมีการล่วงลงมาอีกรอบก็ได้นะ ค่อยๆล่วงอย่างเงี้ยอย่างเส้นเนี้ยเนี่ย ขึ้นมาปุ๊บขึ้นปุ๊บขึ้นปุ๊บแล้วก็เด้งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็มีโอกาสอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ช่วงเนี้ย จะเรียกได้ว่า มันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเลยก็ว่าได้นะครับผมซึ่ง พวก Bitcoin ETF เนี่ย ที่เป็น spot นะครับผม จะถูกพิจารณาในช่วงสุดท้ายแล้วมันคือโค้งสุดท้ายนั่นเองนะครับผมแล้ว ETF ถ้าเกิดผ่านมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมเรามาดูกันเจ้าตรงนี้ดีกว่านะ เราดูใน time frame มันเลยดีกว่านะครับผม นี่ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรนะครับผมคือช่วงนี้ครับ คือช่วงนี้คือเป็นช่วงที่ Spot ETF เนี่ย มันผ่านพอดีพอมันผ่านแล้วมันก็แรลลี่ขึ้นไป ประมาณสัก20 ปีได้ คือมันมีแต่ขึ้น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 ตลอดเลยเพราะว่ากองทุนที่เป็นเงินทุนโลกเก่าเนี่ยเขาก็จะเร่งมาจัดการอะไรพวกนี้มกซื้อ spot เยอะๆเลยนั่นเองนะครับผม แต่ว่า Bitcoin เนี่ย มันยังแค่เนี้ย เนี่ยเอาจริงๆเลยเนี่ยนี่คือยังไม่ได้มี Spot ETF นะครับผม มันก็ยังพุ่งเลยขนาดนี้แต่ถ้าเกิดว่ามี Spot ETF เนี่ย มันจะขึ้นขนาดไหนอันนี้เราก็สามารถดูกันได้เลยนะครับผม อ่ะโอเค Time Frame เดือนนะครับผมก็ยังมีโอกาสแนวโน้มที่จะ ยังได้ขึ้นอีกเดือนหน้านะ คือพอมันเขียว1 2 3 4 5 5มีการพักตัวนิดหน่อยนะอาจจะมีแดงสักเดือนก็ได้กุมภาแดงๆอะไรเงี้ย เพราะว่ามันต้องรอเส้นพวกเนี้ย มีการดึง pullback กลับมาก่อนนั่นเองนะครับผมแต่ถามว่าสัญญาณซื้อเนี่ยมันมีมานานยังก็มีมาตั้งแต่ตรงช่วงนี้แล้ว ใช่ไหมแต่ว่ามันติดแนวต้านขึ้นมาเสร็จแล้วมันก็ซื้อขึ้นมาตรงเนี้ยถือว่าปล่อยยาวได้แล้วนะผมสำหรับคนที่มีอยู่แล้วเนาะสำหรับคนที่ยังไม่มีถามว่าซื้อได้ไหม DCA เอานะครับผมดู time frame 1วันเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับผมว่าพอเมื่อมีการร่วง ร่วงปุ๊บหนึ่งมีการช้อนขึ้นทันทีร่วงปั๊บช้อนร่วงปั๊บช้อน ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับผมที่มันจะพุ่งขึ้นถูกไหมแต่ว่ามัน รอเนี่ยรออันนี้ก็ fake out ออกใช่ไหม ลงมาก็อย่างที่ผมว่านะผมก็คืออันเนี้ยจะเป็นascending triangle ถูกไหม ก็คือเป็น barrier แบบนี้ อันนี้ fake out ถือว่า ไม่ผ่านตรงนี้นะผมก็ร่วงลงไป อันนี้เหลือ test อีกรอบนึงละ มี2รอบนะผมก็คือรอบล่างกับรอบบน ถ้ารอบล่างผ่านใช่ป่ะก็คือเด้งขึ้นกลับมาประมาณนี้ก็สามารถซื้อเพิ่มได้ แล้วก็ ถ้ามันชนตรงเนี้ย เราก็รอเก็บไว้นะครับผม จนกระทั่งถ้าเกิดว่ามันลงมาอีกตรงนี้ เราก็ซื้อตามแนวเนี้ยยังไงก็ได้นะครับผม สำหรับเจ้าตัวของ Bitcoin เนาะ ผมก็ไม่มีอะไรพูดมากหรอกเนาะ ส่วนเรื่องของ altcoin นะครับผมแล้ว altcoin เนี่ยเราจะดูพิจารณาแบบตัวใหญ่เลยแล้วกันนะครับผม ซึ่งตรงนี้นะครับผม ถ้าเราดู time frame 1เนี่ยเราจะเห็นว่าช่วงเนี้ย altcoin เนี่ยมันจะร่วงอยู่ หนักพอสมควรนะครับผม เพราะว่าอะไร เพราะว่าเส้น EMA 200 วันเนี่ยมันห่างมามากนะผม มันอาจจะต้องลงมาชนเส้น test สักรอบหนึ่งก่อนนะครับผม ดูที่USDT.D นะครับผมก็จะเห็นได้ว่ามันมีการ pull back ขึ้นมาถูกไหมซึ่งตอนนี้เดี๋ยวมันก็จะมีการ pull back ขึ้นมาถึง สักประมาณสัก 6.64 เนี่ยประมาณนี้ถ้าเกิดว่ามีการแบบเด้งขึ้นไปแบบเต็มที่นะ เพราะว่า EMA 200 เนี่ยจะมาชนตรงนี้พอดี อันนี้ก็ดูหลายบริบทหน่อยนิดนึงนะฮะ ส่วนถามว่า dominant ของเจ้าตัว BTC ใช่ไหม sideway ถ้าเกิดว่ามัน sideway อย่างเงี้ย มีการผลักดันขึ้นถูกไหมอันเนี้ยคือการ sideway นะ แต่ว่ามันอาจจะแบบ มีการสามเหลี่ยมแบบกลับด้านก็ได้นะครับผมมันอาจจะขึ้นประมาณสัก 55.9 ถึง 56 เนี่ยประมาณเนี้ยแถวๆเนี้ย มีชนปุ๊บใช่ป่ะถ้าชนเนี่ยแล้วไม่ทะลุต่อใช่ไหมมันก็จะร่วงลงมาแบบเนี้ย อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันน่ากลัวขนาดไหนนะ <laughs> BTC ก็ยังอาจจะแบบ sideway ทำกรอบแถวนี้อยู่ก็ได้ ถ้าเกิดว่ามันจะเป็นท่านี้อยู่นะครับผมก็รอดูการติดตามต่อไปนะ วันนี้ผมจะไม่predict อะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่ามันยังเป็นสถานการณ์ที่ ยัง sideway อยู่เนาะ ก็เล่นสั้นนะเล่นได้เนาะแต่เล่นยาวนี่ก็ซื้อ spot เก็บไว้ดีกว่านะครับผมประมาณ โอเค ก็ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม วันนี้เราดูสั้นๆนะแล้วถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่นะครับผมเดี๋ยวผมจะเข้ามาคุยกันนั่นเอง โอเค เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับ บ๊ายบายแล้วเจอกันครับผมรักทุกคนครับจุ๊บๆ